สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ บอก็สั่ง อืม ปูม้าดองน้ำปลากวน มากินดู เห็นดังอยู่เนาะ ตอนนี้เนาะ ใช่อะไรหรอกอยากกิน อยากกินเลยค่ะ บอก็แลมาจาก เฟซบุ๊ก เอ่อ เพจนะคะ เพจปูม้าดองน้ำปลากวนราคาส่ง by เรนเดียร์ มารีวิวให้เขาหน่อย มารีวิวดูหน่อย เพิ่งมาเมื่อกี้เลยนะคะ มาแต่เดี๋ยว มาเมื่อกี้ อ่า มากับห้องนี้เลยนะ ห้อง ห้อง ห้องเย็นนะ ห้องแช่แข็ง มากับห้องแช่แข็งเลยนะจ๊ะ มากับห้องแช่แข็งติดลบสิบห้าองศาเลย โอ้ มาอย่างเย็นเลยนะ มาดูกันว่า จะหน้าตาเหมือนกับอันนี้หรือเปล่า เหมือนกับที่ถ่ายลงเพจหรือเปล่านะคะ แต่อันนี้แกะให้ดูก่อนก็ยังไม่กินเลยนะคะ มาดูกันก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้แยกน้ำปลามานะคะทุกคน ปูไข่ โอ้ดูนะ ปูไข่ดอง แล้วก็เวลาเราจะกินเราต้องเทน้ำปลาดองลงไปใช่ไหมโอเคนะโอเคนะ นี่ปูไข่ก็โอเคนะ ไม่ไม่ผิดหวังปูไข่ ปูไข่ดอง ปูไข่ด้วย ต่อไป อีอีอีแซลมอนทุกคนโอ้ยแซลมอนดองซีอิ๊ว แซลมอนน่ากินน่ะ แซลมอนน่ากิน น่ากินมาก โอ้ตายแล้วสีสันสดใส ดองแพ็คมาอย่างดี แล้วก็มารสแช่แข็งเลยจ้ะ รับรองท้องไม่เสีย กั้นกั้งไข่กั้งไข่กั้งไข่ เออนะ ได้อยู่ โอเคโอเคนะ กั้งไข่ แล้วก็อันนี้สาม อันที่สี่แล้วนะ อันที่สี่คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเนี่ย กุ้ง กุ้งทุกคน กุ้ง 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 ต่อไปอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย หอย หอยแครง หอยแครงค่ะ อยากกินมาโดนแล้ว อยากกินมานานแล้วค่ะ หอยแครง อืม อ่า หอยแครง หอยแครง ตัวแต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ หอยแครงนะ อ่า ตัวแค่นี้เองนะ หอยแครง โอเค ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะจ๊ะ ต่อไปยังไม่หมดจ้ะยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมด อีก มีอีกค่ะ นี่เลย นี่เลย อืม ปูม้า ปูไข่ ปูม้า ปูไข่ ตัวเล็กนิดเดียวนะ แต่ว่าก็โอเคอยู่แหละ อ่า มันก็สมน้ำสมเนื้อสมราคาค่างวดของเขา หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่สี่ตัว แล้วก็มีแถมสาหร่าย น้ำจิ้มซีฟู้ด โอเค ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ มาดูกันกี่กล่องนะ สอง สาม สี่ ห้า หกกล่อง ก็ <laughs> น้ำมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ หกกล่องในราคาที่จับต้องได้ค่ะทุกคน ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ่อ ส่งฟรี เฮ้ย มันโอเคอยู่นะ อ่ะ สุดยอด ได้อยู่ เดี๋ยวไปกินกันดีกว่าเนอะ โอเคไหม ไป